โอ้ตะไคร้ สุดยอดเต็มไปหมดเลยโอ้ยดูดิเนี่ย ครับวันนี้ผม สอยตะไคร้นะครับ ก็กองมาเริ่มเทิมเลย อันนี้ตัดไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหยังกินไม่หมดเลยนะ ครับพอตัดไปปั๊บก็ต้องเอาไปเข้าฟิตนะครับแล้วก็อยู่ได้กี่ปีก็ยังกินได้เหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ กอเขาใหญ่มากแล้วผมก็จะตัด ให้เขาเหลือไว้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ถอนรากเขานะ เราจะกินได้ทั้งปีเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะครับ เราเอารากเขาไว้ที่ดินเหมือนเดิมนะ เราตัดแล้วก็ทิ้งหัวเขาไว้ประมาณสัก ประมาณสัก ประมาณสัก สองเซนประมาณเนี้ย สองสามเซนนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นใหม่นะเขาจะแตกใหม่ เพราะว่าพอเขากอใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะส่งผลให้มะนาวต้นเนี้ย เขา ไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่า เขาแสลงกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยงามเขาอยู่ติดกับต้นตะไคร้เนี่ยครับ แต่ผมดึงเข่งไม่ได้แล้วนะ เข่งเนี้ยดึงไม่ได้แล้วเพราะว่ารากเขาลงไปข้างล่างเยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้ ตะไคร้ สุดยอดเต็มไปหมดเลยโอ้ยดูดิเนี่ย โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม ที่แม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้ยุ่งผิดกว่ายายของฉันที่บ้านทุ่ง เอายายของฉันละที่บ้านทุ่ง แกปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ
ขวัญพนา คารา โม เดล